สวัสดีฮะ มิตรรักแฟน YouTube กันได้นะครับ มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้นะครับ วันนี้มาเดี๋ยวตัวอยู่หน้ากล้องวิดีโอนะครับตัว MSX นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ 7 สีแล้วนะ ทุกทีที่ผมมารีวิวเนี่ยให้ดูเนี่ยจะเป็น MSX 7 สีนะ หน้าจอจะ สว่าง หน้าจอจะไม่มืดนะฮะ หน้าจอจะสว่างเห็นหน้าจอ แต่ตัวนี้หน้าจอมืดนะครับ MSX หน้าจอมืดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ยอมเจ็บอีกนะฮะ เพื่ออยากรู้อยากลองว่ามันเป็นอย่างไรใช้ได้ไหม เจ๋งไหมดีไหมมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ความแตกต่างจากตัวเก่าอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นี้คือหน้ามืดเห็นไหมหน้ามันมืดหมดเลย มืด ตัวนี้ไม่ใช่7สี ตัวนี้มีสีเดียวแต่สีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแต่เราบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้นะฮะเหมือนเดิม6เกียร์ <laughs> 6เกียร์แต่ตัวนี้6เกียร์เนี่ยมันจะมีไฟ engine มีไฟ6เกียร์ก็คือไฟเกียร์ล่างอีกเนี่ยเหมือนเดิมนะฮะเจ็บอีกเหมือนเดิมนะครับกับไฟเกียร์ล่างดูยังไงอย่างที่บอกดูปลั๊กดูง่ายๆเลยนะฮะ ดูปลั๊ก นี่ถ้ามี2สายแบบเนี้ยไม่ต้องไปลองไฟเลยบอกตรงเห็นสายแค่นี้ก็รู้ละไฟรูปเครื่อง กับไฟเกียร์6แตะสายกาวได้เลยแตะสายกาวอ่ะสายลบอ่ะก็รู้เลยเพราะพวกนี้ใช้สายลบสายเกียร์ใช้สายลบนะแตะอย่าไปแตะสายบวกนะครับถ้าจะลองไฟเกียร์ต่างๆอ่ะไฟรูปเครื่องไฟโชว์อะไรเนี่ย แตะสายลบเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมแตะให้ดูแล้วกันนะทีนี้มาเดี๋ยวเรามาดูไฟกันก่อนดีกว่าว่าเริ่มเปิดเป็นยังไงนะครับอ้าวเปิดเครื่องเดี๋ยวผมให้เด็กเปิดเสียบแบตเตอรี่ ปึ๊บ นี่เป็นไงอาจจะสะท้อนจอหน่อยนะผมพยายามนั่งบังแสงอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอซูมกล้องนิดปี๊ดหนึ่งนิดหนึ่งเป็นไงชัดไหม สีเดียวนะครับคือสี Daylight นะฮะเดี๋ยวมาให้ชัดๆให้ดู Daylight นะฮะ แบบนี้นะครับ สวยไหมขออีกรอบนึงปิดเครื่อง ปึ๊บเปิด ดูไฟสีต่างๆนะ เกจน้ำมันก็คนละสีอะไรก็คนละสีแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อเข้าระบบมันเลยจะติดได้ไม่หมดให้เราเช็คสายขออีกรอบนึง ดูเกจน้ำมันนะดูไฟ แล้วก็ดูตัวต่างๆนะเห็นไหมสีมันเป็นแบบนี้ นะครับเพราะว่าถ้าตัวเดิมเห็นไหมถ้าเราไม่ได้ใช้ต่อน้ำมันมันจะกระพริบกระพริบกระพริบตัวนี้ไม่มีนะตัวนี้ไม่มีกระพริบเลย นะครับตัวนี้ไม่มีกระพริบเลยแล้วก็ ทีนี้ เรามาลองอย่างอื่นกันดีกว่านะครับลองอย่างอื่นก็ยังไงเรื่องความเร็วเลยแล้วกันอย่างอื่นติดหมดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะอย่างอื่นก็ติดหมดทุกอย่างแต่ทีเนี้ยเรามีปัญหาเรื่องความเร็ว เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละ ผมยังไม่แน่ใจว่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันตั้งค่าไม่ได้ผมเข้าไปแล้วมันปลดแล้วมันล็อกมันไม่ล็อกนะครับความเร็วมันไม่ล็อกนะฮะแล้วตัวนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ปกติจะเปลี่ยนสีเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนสีไม่ได้แต่ตัวนี้ ก็ตั้งค่าทริปได้ล้างได้เห็นไหมเป็นหนึ่งนะกดค้างซ้ายค้างไว้ นะมันล้างไปหมดละปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนมาเป็น throttle เหมือนเดิมแต่ถ้าเราเลื่อนมาเล่น throttle เราจะมาแตกนาฬิกาเรากดขวาค้างไว้ เนี่ยมันก็จะกระพริบแล้วทีนี้ก็มานาที ชั่วโมงกระพริบละ ปุ๊บแล้วเรากดอีกรอบนึงมันก็จะหลุดออกไป สรุปตั้งได้แค่เนี้ย <laughs> ผมกำลังหาอยู่แต่ทีนี้ผมกำลังเข้าไปลึกอีกเดี๋ยวทีนี้ถอดสายตัวไฟ ให้ดับสายดำนั่นนะสายนั้นแหละถอด เดี๋ยวผมจะเข้าโหมดมานะ กดซ้ายค้างไว้เข้าโหมดเสียบ เห็นไหมมันมีอยู่แค่นี้แต่กลับกลาย ตั้งแล้ว ไม่ล็อกมันไม่จำให้ เนี่ยหมุนเลยก่อน1 ถึง 9เหมือนกันแล้วเราก็มากดตรงนี้ ตัวเนี้ยมันไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมกดตรงเนี้ยมันไปไหนไม่ได้เลย พยายามกดตรงนี้ผมพยายามกด2ปุ่มกันแล้ว1ปุ่มกันแล้วมันไม่ไปไหน กดได้ปุ่มเดียวนะฮะไม่ว่าจะลอง reset ใหม่อะไรใหม่มันไม่จำ คือเราอยากจะลองกับเซ็นเซอร์ความเร็วเดิมของในตัว S นะฮะ ตัวสเตอร์หน้าเผื่อว่าจะใช้ของเดิมได้ไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่ล็อกหน้าจอตัว P เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าความหมายคืออะไร กำลังหาข้อมูลอยู่นะฮะ ก็เลยมาบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวใครจะไปพลาดซื้อรุ่นนี้แล้วเดี๋ยวกลัวมันมีปัญหาแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะ เนี่ยผมปล่อยเฉยๆมันก็ไม่ดีดล็อกนะฮะมันไม่ดีดล็อกนะฮะ ดับปิดเปิดสวิตช์กุญแจมันก็ไม่ล็อกมันก็ไม่จำนะอ่ะเดี๋ยวเรา ถอด สายสีดำออกเหมือนเดิมปึ๊บ แล้วเราก็เสียบ ปึ๊บให้มันติดก่อน ปึ๊บ ถอดออกอีกรอบนึง ปึ๊บกดขายค้างไว้เสียบดูที่เข้าโหมดมันจะจำไหม เนี่ยมันก็ยังไม่จำอีกเหมือนเดิมมันยังขึ้น00เหมือนเดิม ก็คือตอนเนี้ยรุ่นเนี้ยมันยังไม่จำความเร็วสรุปแล้วคือก็ต้องใช้เซ็นเซอร์เดิม เอาเซ็นเซอร์เดิมมา ตัวนี้ไปไว้หน้ารถแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นกับตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องใช้กับเซ็นเซอร์ความเร็วเดิมตัวนี้แล้วไปไว้อยู่หน้ารถ แต่ทีเนี้ยเราก็ยิ่งตั้งค่าไม่ได้ถ้าเราใส่ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแข็งหรืออ่อนเหมือนกันนะฮะก็เลยจะมาบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยถ้าใครอยากจะไปซื้อรุ่นนี้เห็นตาม ร้านตามเพจนะฮะลองดูลองคิดให้ดีนะฮะว่าจะซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมถอดออกก่อน เสียบ ว่ามันจะใช้ดีได้ไหมนะครับไฟสีสวยจริงเปลี่ยน7สีไม่ได้มีแค่สีเดียวนะฮะ ก็ลองดูถ้าใจชอบไม่สนใจอะไรไงก็เอาเซ็นเซอร์ไว้ล้อหน้า แต่ของผมมันยังตั้งค่าไม่ได้มันยังไม่ล็อกนะฮะเดี๋ยวลองหาวิธีก่อนแต่ผมนั่งทั้งวันแล้ววันเนี้ยมันไม่ล็อกจริงๆนะครับกับไอตัวโหมด ที่ว่าตั้งอะไรต่างๆเห็นไหมที่เขาผมเข้าเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยจะมารีวิวบอกให้ดูก่อนว่า ถ้าใครจะไปเจอไฟรุ่นไฟสีขาวแบบนี้นะฮะ ก็ลองดูนะครับถ้าชอบไม่สนใจอะไรอ่ะก็ลองซื้อไปแต่ถ้าไม่ชอบ ก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับลองเบรกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวลองไปหาดู สีอื่นดูแบบอื่นดูนะครับกับตัวนี้นะครับ MSX ตัว LED สี ขาวนะครับกับตัวนี้นะฮะเอามารีวิวให้ดูนะครับเจ็บก่อนนะฮะสวัสดีครับ